วันนี้เราจะมานำเสนอครับ เนื่องจากในการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรีชั้นปีที่ 3 นักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์สาขาเคมี ได้เรียนวิชาเศรษฐศาสตร์วิศวกรรมนะครับและมีความสนใจเกี่ยวกับการคลายเครียดและการดูแลสุขภาพ ประเทศไทยมีการเกษตรมากวัตถุดิบจึงมากเกี่ยวกับกัญชา เป็นทางเลือกที่น่าสนใจในการทำธุรกิจน้ำมันหอมระเหยครับ ต่อไปครับเราจะแนะนำโรงงานของเรานะครับ โรงงานของเรามีออฟฟิศนะครับคลังเก็บวัตถุดิบครับ water tank ครับ โรงงานผลิตครับ mixing tank ครับ steam ครับ แล้วก็มี heat exchanger plate ครับ cooling tower ครับคลังเก็บสินค้าครับผม แล้วก็เราจะแบ่งการจับตลาดเป็น 2 แบบครับ ก็คือ geographic segmentation ครับ ในการแบ่งตามพื้นที่ครับ ก็คือแบ่งกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็เขตต่างจังหวัดครับ หรือพูดง่ายๆนะครับ ก็คือเหนือกลางใต้ครับ เราจะแบ่งอีกอย่างก็คือ demographic segmentation ครับ คือเราแบ่งตามตลาดตามเกณฑ์นะครับ ตัวแปรของประชากรก็คือ1ครับ เราแบ่งตามอายุน้อยกว่า 25 ปี 25-45 ปี แล้วก็ 45 ปีขึ้นไปครับ ต่อไปครับ เราแบ่งตามรายได้ครับ รายได้น้อยกว่า 10,000 ครับ แล้วก็รายได้มากกว่า 10,000 ครับ ต่อไปครับ เราแบ่งตามการศึกษาครับ การศึกษาต่ำกว่าระดับปริญญาตรีครับ แล้วก็สูงกว่าระดับปริญญาตรีครับ แล้วก็ระดับปริญญาโทขึ้นไปครับ ต่อไปครับ เราแบ่งเป็น marketing ของเราครับ มีลูกค้าประจำอยู่ก็คือ ลูกค้าสปาครับ ลูกค้าทั่วไปครับ แล้วก็องค์กรต่างๆครับ เรามีการโปรโมททางแพลตฟอร์มออนไลน์ครับ แล้วก็มีการขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ครับ ต่อไปครับ เราพูดถึงเรื่องราคาครับ บริษัทเราเลือกวิธีการตั้งราคาโดยสำรวจราคาของคู่แข่งนะครับ ก็คือเราตั้งราคาให้สูงกว่าคู่แข่งครับ เนื่องจากวัตถุดิบของบริษัทเรามีราคาค่อนข้างสูง ต้นทุนสูงด้วย คุณภาพวัตถุดิบของเราก็ดีกว่าครับ ก็คือผลิตภัณฑ์น้ำมันหอมระเหยจากกัญชาเราจึงมีราคาค่อนข้างสูง ราคาของผลิตภัณฑ์บริษัทเราก็คือ 1,800 บาทต่อขวดครับ ต่อไปครับ เราพูดถึงการลงทุนครับ เราก็ไปดูการคำนวณราคาขายต่อขวดกันครับ ราคาขายของเรานะครับ มาจากต้นทุนคงที่บวกกับต้นทุนแปรผันครับ เราคำนวณเสร็จสรรพแล้วได้ราคาต่อขวดเป็น 1,623.7 บาทครับ เราตั้งราคาให้สูงกว่านะครับ ก็คือ 1,800 บาทต่อขวดครับ แล้วก็เราก็เอามาคำนวณรายได้ต่อเดือนครับ 300 ขวดคูณกับ 1,800 บาทได้ 540,000 บาทต่อเดือนครับ ต่อไปครับคำนวณจุดคุ้มทุนครับ จุดคุ้มทุนของเราคำนวณออกมาเสร็จแล้วก็ได้ 29,557 ขวดครับ กำไรที่เหลือของเราก็คือ 6,423 ขวดครับ คำนวณกำไรและรายจ่ายรายรับตลอด 10 ปี I ของเราก็เลยได้ 8.2% ครับ ต่อไปครับ ระยะเวลาการคืนทุนครับ เราคำนวณออกมาได้ 4.9 ปี หรือคุ้มทุนประมาณ 4 ปีกับอีก 10 เดือนครับ ขอขอบคุณนะครับ ในการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม